สวัสดีครับสวัสดี
เจียมสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับบริษัทเพชรดีนวัตกรรมจำกัดนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมเยียนส่วนของพี่เจียมนะครับ ที่มีการใช้สวนสีทองมาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากสอบถามทางพี่เจียมหน่อยครับว่า อ่าพี่เจียมใช้ยังไงครับหนึ่งปีอะครับ
ภายในหนึ่งปีผมจะใช้ช่วงจังหวะที่ว่าคือ พอแต่งดอกชุดแรกนะฮะ
ดอกชุดแรกนะครับ
ครับพอแต่งดอกเสร็จได้สักสามสี่วันผมก็จะเอามาสาด สาดเพื่อ
ก็คือหว่านรอบๆทรงพุ่มเลย
หว่านรอบภูทรงพุ่ม
ก็เหมือนใส่ไปกี่กิโลอะครับ
ผมใส่ต้นแล้วกระป๋องปูนนะฮะกระป๋องปูน
กระป๋องปูนก็ประมาณ
ประมาณ
ตกประมาณเจ็ดโล
เจ็ดโลนะครับ
เจ็ดโลห้าโลเจ็ดโลเนี่ย
ห้าโลถึงเจ็ดโลครับผม แล้วก็ใส่ครั้งต่อไปช่วงไหนครับ
ช่วงคือดอกบานหมดแล้วเป็นหางแย้แล้วที่ร่วงลงมานะ
ดอกบานก็คือช่วงนี้นะครับถ้าสังเกตข้างล่างก็จะเป็น
ครับช่วงนี้
อ่า ดอกบานเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นหางแย้ครับ
แล้ว ข้างบนจะเป็นหางแย้แล้วก็ช่วงคือตัดลูกเสร็จ
ครับ
ตัดลูกตัดลูกเสร็จช่วงจังหวะที่แต่งทรงพุ่ม
แต่งทรงพุ่มนะครับ
คือช่วงจังหวะตัดเชือกช่วงนั้นนะฮะ
หรือว่าช่วงฟื้นต้นนะครับ
ฟื้นต้น
ฟื้นต้นครับ
ช่วงนั้นผมจะใส่ใส่เยอะช่วงนั้นคือ
ใส่ไปเยอะนะครับ แล้ว อ่า ที่พี่เจียมใช้นี่ใช้สวนสีทองมาประมาณกี่ปีแล้วครับ ที่ได้ใช้ไป
ผมใส่ ปีนี้ปีที่ที่เจ็ดแล้วนะ
ปีที่หก ปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ใช้ไปผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับใน
ก็โอเคครับคือ
โอเค
คือมันตอบโจทย์นะ มันมีแผลมีอะไรของท็อปไฟท็อปเนี่ยมันจะหาย
อืม ก็คือช่วยในเรื่องของไฟท็อปด้วยนะครับ
ครับ ช่วยไฟท็อปรากเน่าโคนเน่านะ
ครับผม แล้วเรื่องดอกอะครับ ใช้แล้ว
ดอกไม่ไม่ร่วงครับ
ติด ก็คือใช้แล้วดอกก็ติดดีนะครับ
ติด ก็คือเนี่ยฮะมันไม่ไม่ร่วงไม่ไม่นั่น
ครับ ก็เนี่ยถ้าดูจากสภาพ อันนี้ตัดแต่งดอกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมผมแต่งชุดใหญ่เลย
อืม
แล้วไปแต่งอีกทีก็คือช่วงไข่ไก่
ครับผม
ไข่ไก่หรือว่าหัวนิ้วโป้งมือขนาดนั้น
อืม อันนี้พุ่มมือนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เราก็มาติดตามในช่วงของระยะหางแย้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวก็มาดูตอนลูกใหญ่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณพี่เจียมมากนะครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ